โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสะออนดอกไม้จ้ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ลมแห้งแห้งจ้ะต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่นน่ะ ดอกไม้น่ะงามคักหลายพุ่นน่ะ เบิ่งรอบข้างจ้ะ มีแต่ป่าดอกไม้ กล้องจอยมันเป็นหยังคือลายอยู่ข้างล่าง จอยก็บ่เข้าใจคือกัน เออมันเป็นยามมันเวลามันจะสะท้อนแสงมันก็ลายแม่จ้ะ ก็เป็นมั่วๆอยู่กันข้างล่างน่ะ ไปจ้ะพามาหาเก็บผักพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ไปเบิ่งกันว่าเฮาสิมีหยังบ่ เป็นไดจ้ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งดอกไม้ข้างหลังจอย พุ่นน่ะ งามเนาะเอ้ย สุดยอดอีหลีจ้ะสวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะ แห้งแห้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หาเก็บก็บ่ได้ ถ้าลมเศร้าอยู่มันก็เป็นไปบ่ได้จ้ะ ที่ตัว แม่แต่ละยอด ยักษ์ใหญ่เลย ใหญ่คักใหญ่แน่จ้ะ อีหลีพุ่นน่ะ ไปแกงส้ม ไป ต้มจืดแกงอ่อมจ้ะ โอ้ยแม่ แม่ แม่จ้ะ สิเก็บคือเก่าพวกเจ้าก็ฟังคือเก่า ขออภัยด้วยจ้ะ สุดยอด สายหูตา สุดยอดอีหลี ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ จะเอาหลัง ลมแรงอีหลีจ้ะ พูดอะ หัวเล็กๆน่ะเต็ม ที่บ้าน จอยย่างผ่าน ว่าเคยได้เก็บใหญ่นะตอนนี้ได้เก็บใหญ่คัก ตอนนั้น จักสินั่งท่าใดจังสิได้บังลม บังบ่ได้ ถ้าย่างลงมานี่ลมก็สิปลิวบัง โอ้ โอ้ ยอดมันน่ะ อุ้ย ขนาด อีกกอหนึ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ลมแฮงอีหลีอีหลอ ลมแฮง แม่ก็พาเจ้า ว่าสิพาเจ้านอนเว็น กอเมื่อกี้นี่อวบๆ เนาะ สวยอยู่ สวยอยู่ ไปเก็บอันนี้ผักโหม กอนี่จ้ะ กอนี่ก็ โอ้โห เขียวอ่อนดีอีหลี เขียวอ่อนงามขนาดจ้ะ นั่งลงก่อนเพื่อได้บังลม โอ้ย ใบเขียวสุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้อง เขียวอ่อน เขียวงามอีหลีพุ่นน่ะ เขียวอ่อนคัก เพิ่งเกิด เพิ่งโผล่ เพิ่งได้ฝน ฝนสิตกเด้อนี่ ฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่จ้ะ ตอนแรกว่าสิบ่ออกได้มื้อนี้ โอ้ยบ่ออกบ่ได้ ใจอยู่ในป่าในทะเล ต้องออก ลมแห้งกับผ้าออกคือเก่า เจ้าก็ทนฟังเอาเด้อจ้าเด้อ ทนฟังทนเบิ่งเอา เสียงนกก็ยิน แหน่พุ่นน่ะ อ่อนงามคักหลาย ว่านั่งอยู่ในทะเลผู้เดียวมันบ่แม่นตัวนี้ นั่นเนาะ แน่จ้ะ โอ้ สุดยอดเลย ตัวสีขาวๆเท่าๆ เธอคำควรเอาหยังไปหาต่อจ้ะ เบิ่งกอนี่พ่อแม่พี่น้อง กอนี้เขียวงามคักจ้ะเบิ่งเนี่ย สุดยอดเลยพุ่นน่ะ เสียกระตาจ้ะเพราะว่ามันกระตา ฟิวฟิว สุดยอดอีหลี งามคักจ้ะงามงามโอ้ยเก็บเก็บ เอาเดี๋ยวถึกยอดยา เหมือนกำลังตัวนี้ ค่ะขึ้นมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาละลม อีตนข่อยแน่ พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าเข้าทะเล สิลมเอียงกระดอกกระเดียดแท้ ตกกระตกลวดถามลมแห้งรำคาญ โอ้ยลมเนี่ย อุ้ย งามขนาด เก็บไปยามใดก็ลักเฮ็ดกินลักเฮ็ดกินบ่ได้พาพวกเจ้าเฮ็ดกินจักเทื่อ มีแต่พาเก็บกับเก็บ เดี๋ยวถอดยาเต็มกระตาอยู่บัดนี้ <laughs> งามแล้วจ้ะเนาะ หาต่อจ้ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพี่ละต้นใหญ่หนึ่งพี่นะ มื้อนั้นน่ะไปเล่มเอาต้นน้อยๆเบิ่งมือมามื้อนี้เบิ่งมื้อนี้ โอ้โห อุ้ย พูดอะ เป็นป่าอยู่พี่นะ เห็นแต่น้องสวยบ่ได้เก็บต้นใหญ่ มื้อนี้เอื้อยสวยก็ได้เก็บคือกันละน้องเห็นบ่นี่ พูดอะ สุดยอดอีหลีอุ้ย ปานปลูกไว้ พูดน่ะ รวบเอาฮอดหญ้า จั่งไปเลือกเอา เพราะว่าทำเวลา โอ้ย พุ้นน่ะ เห็นบ่พุ้นน่ะ พ่อแม่พี่น้อง พุ้นน่ะ ป๊าดติโถ มาฟีนแท้มื้อนี้ สุดยอดอีหลี พุ้นน่ะ ฟังเสียงลมโลด ได้ยินคือเก่าเสียง ป๊าดติโถ โอ้ย อ้าว ลมโลด เพราะว่าลมอีหลี บ่ต้องลมจ้ะ ขอโทษ อีหลีพ่อแม่พี่น้อง เอาละ เอาละ เอาเล่นซื่อๆ จ้ะ อารมณ์ อ้าว โอ้โห ยอดยาวยอดใหญ่อีหลีพ่อแม่พี่น้อง มาทางพี้ ทางนั้นมันลม เขานั่งบังลม หันมาทางพี้ เสียงหักดังเปาะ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 อยู่ <coughs> พุ้นน่ะ สุดยอดเลย เบิ่งแน่เนี่ย น่ะ ฟังแต่เสียงเพิ่นก็เลิศแล้ว ใหญ่ๆ งามๆ นี่ เก็บไปเก็บมานี่เลือกได้บัดนี้ รวบขึ้นมาจากเพิ่น โอ้ย ฟังเสียง นี่นี่ จะไปเลือกออกหญ้านะ สุดยอดอีหลี พุ้นน่ะ สุดยอด เมื่อคืนนี่ฝนตกใส่เพิ่น น้ำมันก็เลยเป็นน้ำค้างอยู่บนใบผักขมนะจ๊ะเนาะ ฝนตกเมื่อคืนนี่ เบิดคืน โอ้ ยอดอวบขนาด นะ ข้างในนี่โอ้โห กินข้าวมาอิ่มมันสิออกทางเก่า <laughs> กินแล้วมานั่งก้มๆเงยๆจ้ะ โอ้สุดยอด พูดนะ โอ้โห เลิศอีหลีจ้ะ แน่นี่ โอ้ยสุดยอด อวบดีขนาด อวบอ่อนๆ ในที่มันอยู่ในป่าหญ้าจังซี่จ้ะอยู่ต้นเดียวๆจังซี่ อวบอ่อนขนาด จ้ะเบิ่งลักษณะท่าทางของเพิ่นดีๆเด้อ มันเกิดอยู่นำชายทะเลนี่ล่ะจ้ะ โอ้ย ต่ำๆขึ้นสูง พัดกองดังซ่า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 อยู่ รำคาญจัง ธรรมดาล่ะ มาเก็บอยู่ทางทะเล ปกติของลมแห้ง ผักนี่มันออกรสชาติคล้ายๆกับไอ้อิหยังก็ล่ะ สิว่าตำลึงบ้านเฮาก็เนาะจ้ะเนาะ คล้ายๆกันรสชาติมันคล้ายๆกับผักตำลึงบ้านเฮาเนาะจ้ะเด้อ มาทางพี่ บังลมเฮาพุ่นนี่ เสียง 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 ยังห้อยคนมาเก็บแล้วเด้นี่ ยอดข้างล่างจอนี่ เก็บแบบนี้โอ้โห ได้เยอะแล้ว บ่มีขนาดทะเลดอกจ้ะทะเลนี่ ทางไปทะเลนี่บ่มี ทั้งพี่ นี่ โอ้ย นี่มันค่อยเลิศคักซะมื้อนี้ เก็บต้นใหญ่ๆ มันละ เอาละ เอาละ ลมเอียงกระดอกกระเดีย สุดยอด โอ้ย งามคัก ต้นอวบ ต้นใหญ่ ต้นอวบ ได้เลือกได้บัดนี้พ่อแม่พี่น้องจ้า แต่ก่อนต้นน้อยๆ นี่ ติดดินกันแล้วนี่ เล็มเก็บเอา พอมาเจอป่าที่แบบว่ามันเลยใหญ่ๆ หลายๆ อวบๆ นี่เลือกเอาจ้ะ มักเลือกสิจ้ะ โอ้ย สุดยอดอีหลี มาเก็บทางนี้จ้ะ เก็บจักหน่อยก็พอละ สิพาไปเบิ่งอัน ไปเก็บผักกันหงทะเล ฝนมันสิตกค่ำหัวแล้วจ้ะ ว่าสิพาไปเก็บไอ้ต้นกระเทียมโทน สิได้ไปบ่นี่ เบิ่งแน่นี่ พุ้นน่ะ เอ้ย เบิ่งแน่นี่ ข้างในนี่ ต้นอวบๆ อันนี้ พุ้นน่ะ สุดยอด ผักโหมเลยนี่จ้ะ ผักโหม บ่แม่นผักโหม ผักโหม เก็บทั้งผักโหมกับผักขม ในเวลาไล่เลี่ยกัน เบิ่งแน่นี่ สุดยอดอีหลี เฮ้ย อันนี้เก็บแป๊บเดียวนี่ครึ่งกะต่าแล้ว กระบุงบ่แม่นกะต่าจ้ะ สุดยอดอีหลีเลย พาไปเก็บไอ้ผักโหมทะเลต่อจ้า คักหลายเลย แต่ละดอกแม่ ว้าว เจ้าคือว่ากินฝรั่ง สุดยอดเลย แต่ละยอด โอ้ย เบิ่งแน่จ้ะ โอดแล้ว สุดยอดเลย หาต่อจ้ะ ป๊าด ทางนี้แม่ ปาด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  สมางามแท้ เบิ่งเด้อพุ่นน่ะ สุดยอดเลยจ้ะ สุดยอดเลย ปาด โอ้ กอนี้อยู่ข้างๆ จอย กอบักใหญ่ ยอดยักษ์ใหญ่เลยนี่ โอ้โห ทะเล โอ้ย ใบแต่ละใบพ่อแม่พี่น้องเลย ปาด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  สิได้เฮ็ดห่อหมก พาพวกเจ้าเฮ็ดห่อหมกเด้อบัดทีนี้ สุดยอดเลยพุ่นน่ะ ปาด ปาด นึกว่าใบอีหยังก็บ้านเฮา ปาดปาดปาด ว้าย สุดยอด เราก็สิเก็บเอาจ้ะ เก็บเอาคือเก่า เพราะว่ามัน โอ้ย สุดยอดเลย แซ่บนะคะ ว้าย เลิศขนาดกอนี่ กอข้างๆ จะแห้งเลิศคัก ใบท่อฝาบาท บ่ได้ว่าเล่นเด้อ จะบ่ได้ โอ้ ป๊าด โอ้ โอ้ งามแท้เธอ ป๊าด ใบมันมีแต่ใบใหญ่ๆ โอ้ย เก็บไว้เก็บห่อหมกก็พอกัน อู้ สุดยอดเลย ป๊าด ที่ออกมามื้อนี้ มันกอข้างๆ จอดจ้ะ โอ้ย ปาด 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 สุดยอดเลย กอนี่สุดยอดอีหลี ตั้งแต่จอยเก็บมานี่มีกอนี่เลิศสุดยอดอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปาดติโถ ปาด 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 อะไรจะใหญ่ขนาดนี้เธอเอ้ย อุ้ย กรอบขนาดจ้ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เบิ่ง เบิ่ง โอ้ เบิ่ง เบิ่ง โอ้ พุ่นน่ะ ปาดโถ โอ้ย ครั้งแรกที่ได้เก็บฟินขนาดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลี สุดยอดอีหลี ครั้งแรกอีหลีปีนี้เนี่ย โอ้ สุดยอดเลยเก็บผัก ปาดติโถ จะไปสมบูรณ์แท้ เอาปุ๋ยมาใส่เจ้าไว้ ถ้าถามเนี่ย เอ้า กรอบดีขนาด กรอบสุดยอดเลยเรื่องของความกรอบนี่ โอ้โห ได้ยินบ่จ้ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ยอดแต่ละยอดอะ แต่ละยอดนี่ ปาด ปาด ยักษ์ใหญ่จริงๆ พ่อแม่พี่น้อง เคยได้เก็บยักษ์ใหญ่มาแล้ว อันนี้เลือดกว่าเก่า ยังเลือดกว่ากอที่เก็บมาหลายๆ กอจ้ะ สุดยอด มาแบบนั้นไป มันเพราะว่าอ้วน จะเป็นข่อยเลือดแท้ สุดยอดอีหลี อันคนเอาปุ๋ยมาใส่ไว้ ข่อยน่ะ เอากระปุกบักใหญ่มาจนมันหล่น โอ้ย สุดยอดอีหลี สุดยอดอีหลี เบิ่งแน่นี่ เบิ่งแน่นี่นะ กลางป่ากลางดงกลางทะเล เบิ่งนี่ เบิ่งใบมันนี่ ใบสีฟ้า สุดยอดของความสวย เก็บก่อนนะ เริ่มอ่อนเริ่มนี่สุดยอดคือกันนะ เจ้าแตกแล้วฝนตกมาใส่เจ้า เขามาเทื่อหน้าของเจ้าเต็มเลยเด้อ ใบยักษ์ใหญ่ไปเลย จะลึก อู้ มาฟีนคักแท้มื้อ โอ้ย จะเป็นสมบูรณ์คัก จะเป็นเขาสมบูรณ์คักหลาย กำลังเขียว อารมณ์ เอาล่ะ เฮ้ย เริ่มจะโมโหแล้ว โอ้ย อยากได้กอนี้ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้เพิ่น เบิ่งแน่นี่ เบิ่งเพิ่นยอด เบิ่งแน่นี่ สุดยอดเลย นะจ๊ะ นะ สุดยอด โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง มื้อนี้เบิ่งเก็บผักสวย คลิปนี้ก็ <coughs> ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าเด้อ กราบขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ยัดผักลงกระบุง เพราะว่าผักมันหล่นพ่อแม่พี่น้อง ไปเกือบซ้ำหมดแล้วหล่น โอเคจ้ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุข ร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ